นี่แหละค่ะกลุ่มเรา
กลุ่มแรกใช่ไหม
นี่กลุ่มเรานะคะ
ไม่ได้ลงมือ
กลุ่มสามมั้งหนึ่ง
สามกลุ่ม
อันนี้คือใส่เขาเรียกอะไรนะแป้งถั่วเขียวลงไปนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำสีผสมอาหารสีเขียวลงไป
เติมทีละน้อย
แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปทีละน้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ดี
นะคะ คลุกเคล้านี่หมายถึงว่าคลุกเคล้าอยู่ข้างนอกยังไม่ได้ไปขึ้นเตานะคะ น้ำนี่คือเติมเป็นระยะระยะนะคะเติมเรื่อยๆเมื่อรู้สึกว่ามันกวนไม่ไปก็เหยาะน้ำลงไปนะคะ ตามอัตราส่วนที่ผสมไว้แล้วนะคะ คนไม่ให้แป้งมันเป็นก้อนจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ
แป้งมันจะจับตัวไว
ฮะ
แป้งจะจับตัวไว
อ๋อเพราะว่าแป้งมันจะจับตัวไวเพราะฉะนั้นจะต้องหมั่นใส่
ทำออกแถวๆนั้นเดี๋ยวไปออกให้นะแล้วมาเอาตังค์
เลยต้องใส่น้ำ ผสมไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้แป้งมันจับตัวเป็นก้อนค่ะ
เหมือนเดิมอ่ะ
ติดกับไอ้ตัวนั้น
ใช่ก็อาจจะมีตะขอมั่งหรืออะไรไม่รู้นะลองดูแล้วกันทำให้แข็งแรงที่สุดแล้วมาเอาตังค์
เปิ้ลพูดดังๆก็ได้นะเปิ้ล
ทำอันนี้ได้ป่ะสแตนเลสใช่ป่ะคะ
เชฟเปิ้ลพูดดังๆก็ได้นะคะ อ๋อไม่พูดดังๆไงจะได้รู้ด้วย อย่าไปเรื่อยๆค่ะ
แป้ง
ต้องจำเป็นไหมต้องกวนไปทางทิศทางเดียวกัน ไม่จำเป็นนะ
ไม่จำเป็นหรอกควรให้แป้งมัน
แตกตัว
ให้มันเหนียวเกาะกัน ให้มันนัวกันให้มันนัวกันนะไม่ให้มันเกาะติดกัน ภาษาอีสานบอกให้มันนัวเข้ากัน
เดี๋ยวจะไม่รู้
ให้ชิ้นหัวเราะ
จะไม่สบายสบาย
โอเคเมื่อหมดแล้วเมื่อคนจนคิดว่ามันไม่จับตัวกันแล้ว
นัวคืออะไรไม่รู้
เมื่อแป้งมันกระจายกันทั่วแล้วเราก็ไปกวนใช่ไหม
ค่ะ งานนี้ไม่ผ่านแน่เลยค่ะ
ตา